ด่าไม่ได้ผมถ่ายคลิปอยู่
จ่าเราเอาสายดินออกที่จ่า
ไหนครับ
เอาดินตรงนี้ออกดีกว่า
มันช็อตไหม
นี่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 
ช็อตไหม
เออเร็วเร็วเร็วเสียเวลาพี่
อันไหนบวกได้ดิน
นี่ดินออกครับผมก็ได้
นี่บ่เออไม่ช็อตนะ
โอ้ยงานเป็นการมึงจะมาเล่นหาเลยนะ
ไออืดแล้วมาโทษอูข้างบ้านเดี๋ยวมีเรื่องแน่เลยเออนิ่งแล้วนิ่งแล้วอีกทีดิ ได้สตาร์ทอ่ะยิงไม่พอ
เปลี่ยนสามลูกเลย
เปลี่ยนช่างใหม่ครับ
อ้าวเปลี่ยนก็ได้
ไม่งั้นก็สายดินตรงไหนสักตัวหนึ่งอ่ะ
อะไรก็หมดแล้วสายดินตรงนี้ตรงนี้ผมก็ขัดหมดแล้ว
ไม่ได้ตอนนี้พออยู่แต่ แต่ออกไปเนี่ยเห็นไหมอืดแล้วเนี่ยยาหมดแล้วเนี่ย ไดชาร์จ
อ่ะพี่ลองควบเข้าไปดินดิ
สายเด้อ
นะเข้าไป
ตัวนี้นะ
เออครับครับ
ไม่ช็อตนะ อ๋อเข้าใจอยู่แหมเขาลองดินแหมมาลองเราทำไม ไม่ได้หรอกไม่ใช่ เออไม่พอแบตไดชาร์จไดสตาร์ทแบต ไม่เกี่ยวกับดิน
เดี๋ยวแบตใหม่นี่นี่
แบตไม้ก็เป็นอ่ะเขามันเป็นอ่ะทำไงอ่ะหรือไม่ก็สายดินกับเครื่องอ่ะ
คือเครื่องไม่เกี่ยวมันมีตรงนี้ดินลงไปตรงนี้แล้ว
ว่าดินไปหาตรงไหนอ่ะ
นี่จากนี้ จากนี้ลงมาหาตัวถัง
อ่างั้นใช่ใช่อยู่
ตัวถังพ่วงเข้าเครื่อง
มีดินแม่งนั้นอ่ะ
ตอนนี้ตัวถังพ่วงเข้าเครื่องแล้ว
มีตรงไหนอีกลืมตัวหนึ่งอีก
มีแค่นั้นแหละทำได้
นี่ไปฉายมาเอาไปฉายมา
พวกเขาหาใดโดยตรงเลยก็ยังอืดจังหวะ
อย่าเพิ่งมาจี้ที่ทำไม เอาไฟส่องเลยดิโหเล่นดับเครื่องกันไหม
ไม่รู้ สงสัยมันดำดินเข้าเครื่องไม่ดีเหรอวะ
เออ เออใช่น่าจะไปนู่นอ่ะ
ไปไปแล้วก็ไป
อีกทีได้เอา เออจะดีกว่าเก่าหน่อยหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวก็อืดอีกก็ดู
อ่าพอมาต่อตรงผมว่าดีกว่าเอาดินมาหานี่ตัวหนึ่งไป
เห็นไหมมันอืดเห็นไหม
อยู่อยู่อยู่
แบตก็ไม่ดี
ทำงานอยู่นะ
ต้องทำดินจากนี่เข้ามาหาใดโดยตรงที่
ห้าแปดห้าแปดห้าสองครับเทพเทียวี เป็นที่เครื่องหรือเปล่า
นะ
เครื่องเป็นจังหวะเครื่องหรอไม่แน่ใจ
ได้สามลูกเลยพี่
ต้องให้ช่างเครื่องช่างเครื่องก็วัดในกำลังอัดดูมันเหมือนกับรอ ได้จบแล้วแหละไม่เป็นไรหรอก
เอาออกไปสิ ออกอื่นแล้วแหละเหมือนดินไม่พอ โอ้ยเป็นเครื่องว่ะ
เดี๋ยวลอง อ๋อ มันยิงไม่พออ่ะ เครื่องฝืดหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่เปลี่ยนมานานอย่างเครื่องนี้เครื่องเดิมบ่
ดินมันเส้นเล็ก
นี่นะ เออปกติของมันนะไม่ใช่หรอก
เส้นเล็กเกินไปแล้วเครื่องมัน หลวมหรือเปล่า
แบตนี่พอไหม
ฮะ
แบตนี่กำลังพอไหม
ไอ้นะ
แบตอะ
แบตใหม่นะพี่
ไม่กำลังมันพอไหมกำลังอะ
ห้าห้าสิบแอมป์พอแล้ว
นี่นะ
เนี่ยติดหน้า ตัวอืด
เออ เข้า ไปเช็คเครื่องก็เช็คเครื่องดูก่อนถ้าใดโอเคแล้วหมุนไม่ค่อยนี่จังหวะ ต้องเช็คดูสายพานมันตรงไหม ที่สายพาน นี่ก็เป็น
เนี่ยพวกดินเข้าไปก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
แต่เราดินเข้าตัวนี้
มันเหมือนจะหนัก
ติดเครื่องแม่ง
ไม่รู้ คิดไม่ออก เออผมว่าแรงกว่าเดิมเยอะเลย
เนี่ยดินพวกเขาหาใดโดยตรงเลย
เออ
ตรงนี้แหละ
ไม่รู้ มันเหมือนกับอืดว่ะไม่แน่ใจคิดไม่ออก
ถ้าใส่แบบลูกนั้นไม่ได้เลยไม่เก่า
เขาไม่พอ
อืม
นี่นะ
จี ซี เอ ไม่ได้เลย
เอออันนี้เชิญนะเข้าใจอยู่
สำลีคดเข้าไปก็เหมือนเดิม
ไม่รู้ อะไรเนี่ย กล้องเห็นด้วยเนี่ย
จบงานไม่ได้เลย
ไม่รู้คิดไม่ออก
โอ้ซีซีแค่สองร้อยสามสิบเอง
สองร้อยสามสิบปกติมันต้องเท่าไหร่สามร้อยสิบหรอ
ฮะ
ที่อ่ะ เฮ้ยมันตั้งห้าร้อยเนี่ยเท่าไหร่ลืม
ตัวนี้ตั้งสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบหรอ ซี ซี เอ ก็ไม่ได้ แต่วอลแต่วอลได้แต่ ซี ซี เอ ไม่ได้ <coughs> รู้จักซื้อเครื่องมาใช้ด้วยไม่ธรรมดา นั้นลุงปองซื้อมาหาย โยนไปโยนมาหาย เฮ้ยแต่พอเครื่องร้อนสตาร์ทง่ายว่ะ เอาทีเดียวดิ ทีเดียวอ่ะ แต่มันอืดเนาะเหมือนจะหน่วง
มันหน่วงอ่ะพี่ มันตั้งเลย
มันไม่ยิงเหมือนยิงแล้วยิงแล้วไม่ไม่ยิงต่อ
ขัดนิดหนึ่ง
อันนั่นแหละมีส่วนอยู่ เฟืองมันสวยไหมเฟือง flywheel เมื่อกี้
นะ
เฟือง flywheel มัน
ไม่รู้
ผมไม่ได้ใจอ่ะ เอออืดแล้วครับรอบที่สองอืดรอบแรกดีอยู่ เออติดอย่างนี้ถ้าเจ้าของรอบไปใช้ใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเราใช้ได้อยู่
เป็นอะไรวะ แบตใหม่ดินลงกาวไม่ดี ดินตรงนี้ก็ลงมา
พวกนี้เหรอพวกเนี้ยพวกพวกเนี้ย
ความสะอาดหมดแล้ว
ไม่สะอาดไหม
ขันหมดแล้ว
พวกนี้ ตัวที่ยิง
นี่ตรงนี้ลงตัวถังพี่เห็นไหมเนี่ย
ไม่รู้
ฮอนด้ามันจะใช้เส้นเล็กแต่มันจะมันเข้าหลายจุดไง
มันมีด้วยตัวหนึ่ง
หนึ่งจุดสองจุดสามจุด
รู้อยู่หลายที่
ของเบมจะเข้าตัวถังอย่างนี้เนี่ยเข้าตัวถังแล้วเขาวิ่งมาหาเครื่อง
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นเหมือนกับอะไรสกปรกหรือฝืด
ได้สามลูกมันเป็นไม่ได้หรอกฮอนด้า
ไม่งั้นก็เอียงไอ้ตรงหน้าแป้นน่ะ
นะ
หน้าแป้นน่ะเอียง
เป็นไร
หน้าแป้นที่เราใส่ไดเข้าไปอ่ะ
เกี่ยว
ใส่เต็มไหมนะ ใส่เบี้ยวไหม ตอน
เกี่ยวอะไร
ตอนใส่ไดชาร์จไปน็อตน็อตเบี้ยวไหมน็อตนั่นน่ะ
ไม่มีมาตรงของมัน
รู้ตรงก็รู้อยู่
ฮอนด้าตัวนี้มันจะใส่ได้หลายตัวตาโต
เออ
ไดเมนชั่น ซี อาร์ วี Gen หนึ่ง
นั่นแหละ
ใส่ได้หมด
ท่อน้ำมันรั่ว อยู่ ไดอืดครับ เปลี่ยนไดเปลี่ยนแบตแล้วมันยังอืดอยู่
อึดนิดหนึ่งพี่เห็นไหม
ฮะ
มันสะอึดนิดหนึ่ง
นั่นแหละ ก็มีสองอย่างแล้วแบตกับไดไม่มีอะไรไม่มีอะไรถ้าอย่างอื่นไม่เกี่ยว เพราะเป็นของใหม่
จะลองตัดสินใจเอาไดลูกหนึ่งลองใส่ดู
อ่าเห็นด้วยอย่างเงี้ย
อ่ะลูกลูกที่ลูกที่สี่นะ
ถ้าอย่างงี้เห็นด้วย
ลูกที่สามนะ
รู้อยู่
ถ้าไม่ใช่คือจบแล้วนะ
ครับ อย่าผมยังเล่นสี่รอบเลยเอาอะไรแค่รอบเดียว
พี่จับเครื่องเลยพี่
เดี๋ยวดับ
จับเครื่องเลยพี่
นะฮะ แรงเจวะดับแล้วครับ
โอเค
ปิดไฟแล้ว ถอดไป ใส่งี้เห็นด้วยเลย ต้องถอดไดชาร์จอีกรอบครับ แอร์แบ็ก ชาร์จปุ๊บ เมื่อวานทำงานหนักครับวันนี้เลยพัก สองวันงานล้นเลย
ไม่ว่าจะถามรถเวลาเราชะลอรถนี่เครื่องมันสั่นๆเป็นอะไร
ต้องให้เขาดูเครื่องก่อนครับถ้าสั่นอ่ะ เป็นเครื่องเป็นยางแท่นเครื่อง
ยาง
ครับยางแท่นเครื่องหรือเป็นกับระบบเครื่อง
เวลาชะลอนะเวลาจอดไฟแดงพอเราจะไปเราเหยียบมันสั่นนิดนิดแล้วมันก็หาย
ครับ ต้องต้องให้ช่างมาดูเครื่องก่อนนี่ล้างพวกนี้นะครับ เนี่ยก็ถอดพวกท่อดีมาล้างบางทีมันสกปรกแค่นั้นนะครับ ในนั้นนะในท่อเนี่ยครับ
ไอ้พวกนี้บอก
แต่ถ้าวิ่งครับมันจะมีปัญหาตอนจอดติดตอนจอดกับที่หรือติดไฟแดงแต่วิ่งวิ่งปกติไม่เป็นไร
เออมันจะเป็น เป็นปกติไม่เป็นไร
ครับผมเนี่ยตัวเนี้ย
มันจะชะลอเอาเกิดจากพวกนี้บอก
รอบเดินเบาครับเป็นรอบเดินเบา
บอก
ท่ออากาศรวมตัวหนึ่งหรือกรองน้ำมันนี่ก็เป็น
เออ
ของผมเป็นที่กรองน้ำมันหัวฉีดผมทำเมื่อเช้าเอง
แล้วแล้วมันขี่ได้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยว
ขับได้แต่มีปัญหาตอนติดไฟแดงตอนจอด
เออติดไฟแดงเวลาพอออกตัวมันก็จะสั่นนิดนิดแล้วมันก็หายไป
ครับผม อ่าสั่นๆเหมือนจะเหมือนจะดับแต่ไม่ดับ
มันไม่ดับมันก็สั่นไม่แรงหรอก
ครับอาจ เป็นที่น้ำมันก็ได้
ต้องมาต้องมารื้อออกใหม่หมดบอก
ไอ้ช่างก็ดูน้ำมันครับ น้ำมันเนี่ยน้ำมันที่เปลี่ยนเนี่ยลองไปเติมน้ำมันให้ให้มันเต็มถังแล้วใส่น้ำยาล้างหัวฉีดกระป๋องหนึ่ง ในปั๊มปั๊มปตทก็มีครับ
ล้างตรงไหนนะ
ปั๊มปตทมีครับ มันเป็นเฉพาะรอบเดินเบาครับ
รอบเดินเบา
แต่ขับตอนจอติดไฟแดงตอนจะเลี้ยวแต่เราวิ่งตรงๆไม่เป็นไร
ไม่แต่ถ้าเรา ไม่ต้องต้องถอดออกมาใหม่หมดบอก
ไม่ให้ช่างก็ดูพวกน้ำมันเนี่ยระบบน้ำมันครับช่างเครื่องนะ
โอ้ไม่ใช่ต้อง
ให้ดูระบบน้ำมันก่อนครับเขารู้
ต้องไปหาช่างเครื่องเนาะโอ้
ครับเขารู้อยู่ครับ
ไปหาช่างเครื่องว่ามันอาจจะ
ครับ ว่าอาการเป็นแบบนี้แบบที่บอกผมอะ
มันมันมันจะ
ให้เราเขาเปลี่ยนกรองพวกนี้ดูกรองพวกนี้เป็น
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยกรองเบนซินเนี่ย มันนานแล้วมันตัน
ไอ้กองเบนซินจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่
ไม่กรองเบนซินครับไม่ใช่กรองเครื่องครับ
บอก
นี่กรองเนี่ยกรองน้ำมันเบนซินครับ ที่เป็นแค่นั้นแหละหลักการมัน
บอก
ครับ
ไปหาช่างที่ไหนล่ะช่างซ่อม
ดูเครื่อง ต้องถามช่างออด
ช่างเครื่อง
ผมมาบ้างไม่มาบ้างช่างผม
ไอ้ไดนาโมไอ้นี่มันเป็นช่าง
ครับ
ช่วงล่างเนาะ
ครับ ช่างเครื่องมาอยู่แต่ผมไม่ได้ทำทุกวันมันเหนื่อย ถ้าเขาไม่มาเนี่ยผมต้องทำเองแล้วหมดสภาพ วันเมื่อเช้าก็มานั่งอยู่ทั้งวันช่างเครื่อง อันนั้นช่างศูนย์นะเก่งอยู่
โอ้ช่างเครื่องเขาจะมาอยู่เป็นบอกวันไหนล่ะ
มาบ่อยแต่ผมขี้เกียจเรียกที่ต้องเรียกอ่ะ
โอ้นั่นเรื่อง
ไอ้พวกนี้แล้วแต่จังหวะมันว่างไม่ว่าง
มันก็บอกขี่ไปได้อยู่เราก็อยากให้มันยืด
ครับ ครับถ้าไม่มีร้านประจำค่อยมาทำค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไม่มีร้านประจำหรอกสุรินทร์
ถ้าไม่มีอู่ ถ้าไม่มีค่อยมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดูให้ครับ
ใหญ่ใหญ่
ครับ
โอ้ยง่วงนอน
พี่มันช่วยไปเปิดนะบอส ฮะ ให้ไปหาพี่มันช่วย
แกไม่รับสาย
โทรไปแล้วเหรอ
ไม่รับสาย
เออไปตามเองไหม
ตามหรอก
เออถ้าเห็นใช่งี้เห็นด้วยนะถ้าเอาอะไรมาอีกลูกหนึ่งใส่อะ เฮ้ยลูกเพิ่งลูกที่สามเองอย่าไปซีเรียสเออ รอให้ครบหกลูกก่อนดิ
ไม่ซีเรียสมาก
อืด เกียร์ธรรมดาออโต้ออโต้ ออก ไตอืดครับเดี๋ยวให้แก้ใหม่ ว้าว เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว โอ้อยากได้คันไหนเอาได้ครับเต็มเลยเนี่ย แค่ล้านเดียวเองสองตู้นี่ล้านหนึ่งครับ โอ้ยนึกว่าช่างออดเป็นช่างธรรมดาที่ไหนได้ มีตุนไว้หลายล้านครับ
แล้วผมจะลองทดตัวนี้ใส่ดูสิ
โอ้